สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮ by joe channel พอพอทักทายกันมื้อนี้เก้าโมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยเลยครับ มื้อนี้ครับผมไอโจสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูก้อยบักนาวนี่ครับบักนาวอยู่ด้านหลังแล้วหน่วยกำลังตรงๆน้ำกำลังฉ่ำๆเอามาก้อยแซ่บๆแล้วก็ขี้แตกเงี้ยวเฮียกันไปเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวมื้อนี้เรามาก้อยบักนาวสู่ท่านผู้ชมกินเนาะละผู้ใดที่อยากกินบักส้มเป็นเมนูระบายท้องพร้อมไอโจก็หามาเฮ็ดกินพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่ครับบักนาวของเฮา เอาจากด้านในดีกว่านี่ไม่ตรงมากเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาปอกกัน มีบักหลายหน่วยเลยมาเดี๋ยวโจสิปอกให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่เป็นบักนาวหน่วยตรงๆบักนาวตรงๆก็คือมันสิตาจีตีครับผมตูดมันแล้วก็ตรงนี้ตรงขวดมัน มาปาดออกเลย เดี๋ยวสิปอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนแล้วก็สิ เฮ็ดรัวๆไปเลยเนาะไปปาดออกนะนี่ครับปาดขวดออกก่อนโอ้โหน้ำโคตรฉ่ำอ่ะ แล้วก็ปาดก้นออกครับผม ปาดเทียพ่อแบบ ว่ามันขมมากอ่ะถ้ามันติดเปลือกหลายมันสิขมโพดไอ้โจสิปาดออกจังซี่แล้วก็สิเอาเปลือกออกไปเลย นี่ ปาดออกไปนี่เลยนี่ เลาะออกให้หมดครับผมเพราะว่าเปลือกมันจะค่อนข้างขม จะเอาแต่ความเปรี้ยวอย่างเดียวครับนะ โอเคเห็นบ่ ออกมาแล้วก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ฉ่ำๆแบบนี้เลยมาเดี๋ยวทำการปอกเพิ่มเลยครับ ตอนนี้โจกระปอกเพิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไวเหมือนโกหกเพราะไวโจตัดต่อเอาครับมาเราก็จะมา หั่นเป็นแบบลูกเต๋าครับผมนี่ผ่าเครื่องเข้าไป นะแล้วก็ ผ่าอีกซีกหนึ่ง แล้วก็ผ่าตรงกลางอีกซีกหนึ่งนี่เราก็จะได้มาหนึ่ง กำแล้วครับนี่เป็นแบบว่า ติดเม็ดความเดี๋ยวเราไปไข่เอาเนาะ มาเดี๋ยวโจขออนุญาตหั่นเป็นลูกเต๋ากันครับผม เดี๋ยวเรามาทำการก้อยเลยครับผม เดี๋ยวก่อนก้อยขอจิบก่อนฮ้อน น้ำอันนี้เป็นน้ำลำไยครับผม อื่นครับอันดับแรกครับ เอาจิก้อยโจกสิ ใส่น้ำปลาแดกเลยครับหาดเข้าไปพร้อมนี่ ปลาแดกหาดไปนัวๆเลยเนาะ ความนัวนี่เอาจากปลาแดกเลยครับ แต่ความเข้มเพิ่มอีกนิดนึงครับผมน้ำปลาครับผมมันจะได้ความหอมของน้ำปลานะไม่ต้องใส่หลายมากแต่กะสิมีผงชูรสอีกหน่อยนึงครับผมห้อยเข้าไป ห้อยเข้าไปตามความชอบของแต่ละคนแต่กะสิมีข้าวคั่วครับผมตามความชอบเพื่อกัน หมักหอมหลายก็ใส่หลายจังหน่อยครับผมน้ำตาลปี๊บห้อยเข้าไป สมมะนาวนี่ตรงมีน้ำตาลน้ำเด้อแต่บ่มีบอกน้ำตาลนี่ สม หูรับตำใหม่เด้อ ใส่เข้าไปความหวานให้มันไปตัดเปรี้ยวจังหน่อยเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมนี่พริกป่น พริกป่นนี่มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายจังหน่อยครับ อ่ะตัวประมาณนี้หนึ่งช้อนเน้นๆเครื่องปรุงหกอย่างครับผมถ้ามีครบหกอย่างนี่ผู้ใดอยากกินแบบไอโจก็จัดเลยเข้าที่ในห้อง อืม เป็นไง สีสันได้อยู่นะ มาคลุกเข้ากันจังหน่อยแล้วก็ใส่กันเลยครับ รับรองเย็นนี้เรานอนเฝ้าห้องน้ำแน่ๆนอน คลุกเข้าเข้ากันไม่ที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาลุยกันเลยทีนี้ <laughs> มีบักสมบักเซลมากินก็ไปโจเด้อ ไปลุยครับผม พอจัดคำโอจังหนึ่งคำก่อนคำแรก ทั้งหมดเอ่อหกหน่วย บ่แน่ใจเด้อหกหรือเจ็ดบุมาลุยกันไปเลย จัดไปโอะโอะไปเลย อืม อืม โอ้ย สมแห้ง มาลุยกันต่อ สมแบบซีซันเลยว่ะ อืม ฟานบ่มีเปลือกครับผมถ้ามีเปลือกมันจะเอาไฟฝาดน้ำจังหน่อย ไฟฝาดขมๆอ่ะ มันเครื่องปอกเปลือกแล้ว ตัดแบบเปรี้ยวๆไปเลย อืม อืม ยำถึงหน้ากันสีข้าวอีกจังหน่อยแล้วครับยำไม่ถึงก็อื่นไปเลย โอ้ยน้ำลายแตกพุ่งปากๆเลยว่ะ อืมลมอาจจะแห้งจังหน่อยแล้วครับ ตอนนี้ฝนตกแห้งฝนตกหนัก ทั้งลมทั้งฝน ลุย อืม อืม ขนลุก อืมสมดี รับรองระบายท้องดีโพดเพื่อลดความอ้วนเนี่ยจัดตัวนี้ละลองไปกินยาลดดอกกินหมกสมนี่ก็จ่อยแล้ว ขายเบิ้ลมือครับ อืม รายการครับรายการ จะข้ามอกนะ อืม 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 มาดีให้ ทำไมทุ่งไรเนี่ยกับสีน้ำสองของน้ำเลยล่ะ ต่อไปโอ้โอ้ อืม อืม ชนน้ำปลาแดกน้ำจะไหลยังไง เอาเค็มไปตัดเปรี้ยว อืม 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 อืมผมลำเลียง คำนี้คือใหญ่แท้ทีนี้นะอือ โอ้โอ้เลย นะ มาสิบสามกันครับ เต็มปากเต็มคำ เคี้ยวบ่ขึ้น อืม อืม สีสัตว์ สีดีหรือวะ สีแบบสีสุดๆอ่ะ ไปบอมครับบอม อืม จัดไป อืม หนึ่งคำ อืม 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 อร่อยสุดยอดอือหือ การันตีขีดแตกแท้ อาจจะบอกว่าเลยครับแต่ว่าถ้ากินน้ำตามจุดเนี่ยรับรอง ได้การ อืม น้ำตาลผอมลำไย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมากินหมักสมหมักแซวน้ำกันเนาะก้อยบักนาวนัวๆมีเครื่องปรุงหกอย่างก็สามารถแซ่บได้แล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมอยากให้โจเห็นเมนูยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ